ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้ก็จะมารวมการ์ดรวมไม่เยอะหรอกเธอไม่ถึงสิบคู่ เผื่อใครที่สนใจจะรวมการ์ดเนี่ย วัตถุดิบการรวมหายังไง แน่นอนสำหรับคนที่ทำอีเวนต์นี้ด้วยการหมุนลูกบาศก์มันจะมีลูกบาศก์เลเวลห้าเลเวลหกและเลเวลเจ็ดนะ วัตถุดิบมันจะอยู่ในลูกบาศก์สามเลเวลนี้ ถ้าเป็นเลเวลห้ามันจะได้ A เธอ เราก็เอา A รวมกับ A ได้เป็น A บวก ถ้าลูกบาศก์เลเวลหกมันจะได้ A บวก เราก็เอา A บวกรวมกับ A บวกมันก็จะได้เป็น S ลูกบาศก์เลเวลเจ็ดมันจะมีโอกาสได้ S มาเลย เราก็เอา S กับ S รวมกันจะได้ S บวก ทรมานทรกรรมหมดทองค่อนข้างเยอะ ก็ไม่อยากจะเสียวัตถุดิบเสียลูกบาศก์ทิ้งไปฟรีๆอ่ะเธอ ตอนนี้ลูกบาศก์เลเวลห้ายังเหลืออีกสี่สิบกว่าลูกนะ ตอนนี้หมดเวรหมดกรรมกับเลเวลเจ็ดเลเวลหกไปละ ต่อมาก็มาหมุนเลเวลห้า เลเวลห้าก็อาจจะหมุนเล่นๆ เผื่อได้ลูกบาศก์เลเวลหกไปลุ้นเลเวลเจ็ดเลเวลแปดเลเวลเก้าต่อ เพราะตอนที่ฉันหมุนลูกบาศก์นะเธอ มันมีโอกาสจริงๆนะฉันหมุนจากเลเวลหกพอเลเวลหกปุ๊บ หมุนได้เวลเจ็ดหมุนเวลเจ็ดได้เวลแปดหมุนเวลแปดได้เวลเก้าอย่างเงี้ย มันหวังตรงนี้แหละก็เลยจะหมุนทิ้งไว้เรื่อยๆ จนกว่าอีเวนต์จะหมด ก็นั่นแหละการ์ดที่ฉันอยากจะได้ในการรวมครั้งนี้นะ พี่แบ็คฮอลัสลองลงมาเป็นน้องไอริส แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นน้องชาชาก็ได้ ชาชาน่าจะ rate ออกยากสุดเลยไหมเพราะอยู่ใบแรก ไอริสก็น่าจะยาก แต่พี่แบ็คฮอลัสเนี่ยไม่ได้อยู่สูงมาก น่าจะพอมีโอกาสเธอ พี่โคพี่พระมีแล้ว เทพีผีเสื้ออัคคีก็ได้อะ ถ้าได้ก็ไม่แย่เพราะยังไม่มีถือว่าได้มาสะสมไง ใครรวมได้การ์ดใบไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ มาเริ่มที่คู่แรกเลย พี่แบ็คฮอรัสจะออกเลยไหมอธิษฐานในใจต่อเจ้าพ่อรีมัสทองเหลือแปดล้านนะเธอเพราะมันต้องรวมหลายขั้นตอนจริงๆนะ ก่อนหน้านี้ฉันก็รวมไปหลายคู่แล้วนะ ไม่ได้ทำคลิปก็เลยเอ๊ะไหนๆก็จะรวมละ อัดคลิปรวมให้ดูเลยดีกว่า ก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกัน คู่แรกอธิษฐานในใจต่อเจ้าพ่อรีมัสขอพี่แบ็คฮอรัสออกมาเลยให้มันจบๆ เพราะไม่อยากลุ้น เกตาก็ไม่ได้อยากจะได้น้องเลย ถ้า rate ล่างๆต่ำกว่าพี่โคเนี่ย ขอเมเดียวก็ได้ เพราะยังไม่มีเธอจะได้ไม่เสียใจอะไรมากมาย พี่พระเหรอ ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยจะดีใจมากแต่ตอนนี้พี่พระของฉันเป็นเวอร์ชั่นตำนานใส่ costume ไปแล้ว มาตอนนี้ก็ไม่ได้อะไร พี่แบ็คคอรัตน่าจะมีโอกาสได้ไหมบางคนเขารวมได้ไอลงไอดิสเลยนะ ใน rate ล่างๆ น่าจะเหลือเพียงแค่เมเรียวที่ฉันไม่มี ใน ไอ ดี นี้คู่สุดท้ายแล้วนะ คือมันกระโดดข้ามไปพี่พระข้ามหน้าข้ามตาเมเรียวไปได้ยังไงเนี่ย เกมนี้มันก็ตลกร้ายนะ มันชอบให้การ์ดที่เรามีแล้ว ส่วนการ์ดที่ไม่มีคืออย่าหวังเลยเนี่ยขนาดเมเรียวเนี่ย rate น่าจะน้อยกว่าพี่พระมันยังไม่ออกให้เลย คู่สุดท้ายใน ไอ ดี นี้ จะได้พี่แบ็คฮอรัสไหมเพราะตอนอีเวนต์ไม่ได้ทำนะทำตอนนี้เลย พี่โคเหรอ ในประวัติศาสตร์การปิดเวนที่แพงที่สุดของฉันเนี่ย พี่ฮอรัสร่างแรกตอนนี้คือยืนหนึ่ง ยืนอยู่อย่างนั้นยังไม่มีใครมาล้มเลย rate พี่เขาอะคือหกหมื่นเธอ เป็น rate ที่แรงที่สุด แล้วฉันไปดูนะบางคนอะทำน้องออโรราหมดเป็นแสนคุณพระ น้ำตาน้องไหล ขนาดหกหมื่นน้ำตาฉันร่วงแล้วนะ ไม่อยากจะคิดว่าหนึ่งแสนอะความรู้สึกเขาจะเป็นยังไง โดนเป็นแสนแขนไม่ได้จับ คือ rate จะแรงไปไหน เหลือสี่คู่สุดท้ายเธอ พี่แบ็คฮอรัสจะออกไหม จะออกไหม หนูขอถามคำหนึ่ง พี่พระ พี่แบ็คไปไหนล่ะ มันอีกไม่เท่าไหร่อ่ะ ขยับเลยพี่พระไปอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็จะเป็นพี่แบ็คฮอรัสแล้วอะ ขยับเลยขึ้นไปได้ไหม เธอเราจะได้ไหมเธอ พี่แบ็คฮอรัสขยับขึ้นอีกนิดนึง ทำไมมันเริ่มขยับลงเรื่อยๆล่ะ หนูต้องการขยับขึ้น คู่สุดท้ายเลย อธิษฐานในใจต่อเจ้าพ่อรีมัส ขอได้ไหม พี่แบ็คฮอรัสสักหนึ่งตัวนะ สักหนึ่ง ขอแค่สักหนึ่งพอ เมเรียว ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการรวมการ์ดในอีเวนต์นี้ก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ ส่วนใครที่จะรวมการ์ด หรือกำลังสู้ชีวิตกับอีเวนต์ออโรราหรืออีเวนต์จี้อีเวนต์ pick up ขอให้โชคดีเหมือนเดิมเธอ อีเวนต์มันยังอยู่ยาวๆถึงวันที่ สิบหก เลยอะถ้ายังไม่ปิดยังไง ก็น่าจะพอมีโอกาสนะ สู้ให้ถึงที่สุดจนถึงวันสุดท้ายของอีเวนต์สู้ไปด้วยกัน